กลับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยครับผม มา
ครับ
ฉ่อยหน้าม่าน
ครับสามน้ามารอแล้วครับผม
วันนี้เรื่องอะไรวันนี้
วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ชอบมีปัญหาแล้วก็ไปถามคุณครูนั่นเอง
อ๋อมีปัญหาไปถามคุณครู
ครับผม
ครูครับอะไรเอ่ย
อะไรประมาณนี้แต่ส่วนใหญ่เด็กในโรงเรียนเวลามีปัญหาหรือมีเรื่องอะไรเนี่ยเขาจะไปหาคุณครูแนะแนว
อ๋อ
ครับผมก็เลยเป็นตอนนี้พี่เท่ง
อยากรู้ว่าใครเป็นเด็กอะ
โอ้โห <laughs> ไม่น่ามีนะสามคนเนี่ย
อ่ะพร้อมแล้วครับผมฮะเด็กมีปัญหาเชิญครับ
ฉ่อยหน้าม่าน ตอนเด็กมีปัญหา
เอ้ย ฉันเป็นครูแนะแนว เป็นมาแล้วหลายปีได้ สอนเกือบทุกวิชาครูคนไหนไม่มาผมก็สอนแทนให้ ถ้าครูภาษาไทยไม่มาผมก็สอนภาษา ไทย <laughs> และภาษาไทยสอนทั้งอังกฤษสอนทั้งคณิต สอนกันทั้งวิทย์พระก็สอนได้ ดีนะที่เขาจ้างพันโลงไม่งั้น6 โมงคงต้องกวาดโรงเรียนให้ ขาบนี้ขาบแนะแนว ใครมีปัญหาแล้วมาปรึกษาครูได้
เอ้
อ้าว
ย
<laughs> เดียว
สวัสดีครับคุณคร
โอ้ยฉันอยู่ตรงนี้ไง
ู สวัสดีครับครูนง
ขอเชิญนั่งลงเลยเด็กชายมีเรื่องอะไรมาหาครูกันมาหาครูก็ทำไมกัน
เพราะว่าผมมันมีเรื่องใหญ่
เอาเรื่องอะไรอ่ะ
โอ้ย
อย่าเอ้ยใจเย็นใจเย็น
ผมอายเขาครับคุณคร
อะไรนะ
ู ผมเพิ่งรู้เรื่องน่าอาย
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องแม่กับพ่อนี่ถ้าเพื่อนรู้แล้วล้อผมจะทำยังไง
เฮ้ยทำไมเหรอ เฮ้ยมีเรื่องอะไรไหนลองบอกครู
แต่ถ้าครูรู้อย่าไปบอกใคร
เอ้ยไม่ไปไม่บอกไม่บอกอ่ะเล่ามามีเรื่องอะไรมีเรื่องอะไร
พ่อกับแม่เป็นผัวเมียกัน
เฮ้ย
โอ้ยแล้วมันเป็นอย่างนั้น ไปได้ยังไง ชีวิตฉัน มันละชนะอายทำไมทำกันอย่างนั้น
พ่อแม่เป็นผัวเมีย
ไม่สงสารลูกบ้างหรือไง
เวรกรรม
ไม่แค่นั้นนะครูจ๋าปู่เป็นผัวย่าตาเป็นผัวยาย
มีอะไรอีกอะ โหขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้ ย ทำไมทำกันมัวๆคนในครอบครัวทำกันซะได้
ครอบครัวแกทำไมทำไม่อายฟ้าเฮ้ยนี่แกจะบ้ากันหรือยังไง
อะไรครับครู
เอ้ยนี่มันถูกแล้วเด็กชายโยง
เอา เหรอ
คุยเป็นชั่วโมงนึกว่าเรื่องอะไร
อีกเรื่อง ที่สงสัยมาตลอดแม่ผมคลอดผมที่ตรงไหน
นี่เหรอ แม่แกเขามี คลอดแกที่ โรงพยาบาลไง
อ๋อเขาคลอดที่โรงพยาบาล่
ใช
ถ้าอย่างนั้นก็สบายใจ แค่นี้แหละครับ คุณครู
ครูรู้ไม่ต้องอายใคร
ครับ
ดีใจที่มาถามครูไอ้เรื่องความรู้ถามครูได้
ครับ เดี๋ยวถ้าผมมี
เฮ้ย
ปัญหา
ยังไม่จบมึงไงน่ะ
อ้าวมาเหรอ
เอาเข้ามาที่
จบยังเล่า
เอาเถอะ
จบแล้วร้องรอแกเนี่ย
อ๋อ เอ้ยสวัสดีครับครูนง
เอ้ยก็เชิญนั่งลงเลยเด็กชาย
ลองไปแล้ว ตะกี้ เด็กชายโยกสวัสดีครับครูนงนั่งลงครับเด็กชายลองไปแล้วเนี่ย
เอานั่งลงล้อเหรอลองแล้วเอาใหม่เอาใหม่ลองใหม่
ไม่นะ สวัสดีครับครูนง
อ้าวขอเชิญยืนลงเลยเด็กชาย
ไม่เหมือน
อันนี้ยืนลง
ยืนลงอ๋อ
เอ้ยมีเรื่องอะไรมาหาครู อยากจะรู้ว่ามีเรื่องอะไร
ผมก็มีเรื่องเหมือนกัน
อ๋อถ้าเหมือนกันแล้วจะมาทำไม เรื่องเหมือนกันมันเสียเวลาไปหาเรื่องใหม่มากลับไปกลับไป
ไม่ใช่เรื่องเดียวกัน
ฮะ
แต่มีเรื่องเหมือนกัน
กลับไปกลับไป เอาเรื่องใหม่เรื่องเหมือนกันไม่เอา
ไม่ใช่ครูคือ
มันเสียเวลามีเรื่องอะไรก็ตอบ
อ๋อ ผมลอกข้อสอบจากเด็กชาย
เฮ้ย ลอกจากใคร
เด็กชายโยงนะมันขี้โกงละผมรับไม่ได้
เฮ้ย ยังไงอะ
ผมแอบดูนายโย่งตอบตอนที่เราสอบภาษาไทย
ไม่ได้เรื่องอะไรอย่างงี้
ผมลอกมันแท้แท้ คะแนนมันแย่กว่าผมได้ไง
อ้าว
อย่างนี้แล้วมันต้องต่อว่า ยังมีหน้ามาให้ลอกได้
โอ้ยขอโทษที่ผมทำผิดผมปิดกระดาษไม่มิดมันเห็นซะได้
นี่ผมแอบดูมันตั้งนาน แกหน้าด้านโกงใช่ไหม
โกงไง
แกได้ศูนย์ ฉันได้หนึ่ง เห็นแล้วอึ้ง โกงใช่ไหม
โอ้ยโธ่เอ๋ยทำไม่เป็น แกให้เขาเห็นข้อสอบได้ไง
โอ้ขอโทษครับ
เด็กชายพวงแกก็ทำผิดนี่แกทุจริตใช่ก็ไม่ได้
ครับ จริงอะผมลอกเขา
ใช่
งั้นเรื่องที่เล่าไม่เอาความก็ได้
โอ้ยอย่างนี้มันต้องปรับให้ตกทำเรื่องสกปรกตาใสๆเป็นเด็กน้อยควรคิดดี
อ้าว โอ้
ไม่ควรจะมีเรื่องเสียได้
เออ
ควรจะซื่อตรงไม่โกงไม่คดเพื่ออนาคตของเด็กไทย เอชาเอชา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 หน่อยแม่ ลอกข้อสอบเขาไม่ดีไม่ดีทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะ
โอ้
ฟ้องกันเรื่องทำคะแนนข้อสอบ
ความจริงไม่น่าฟ้องอ่ะ
ฮะ
แต่ฟ้องก็ดีนะ มันจะได้เห็นจะได้รู้ไงว่าทุจริตกัน
ลอกข้อสอบกัน
ใช่
แหมแล้วคะแนนไม่ได้ตามที่เป้าหมายไว้ไงนะ ครับผมอ่ะสามน้าก็จะมีอะไรแบบนี้แหละฮะหยิกแกมหยอกบ้าง
เออ ครับผม
มาฝากกันเป็นประจำทุกวันครับผม
อาทิตย์หน้าดูซิว่า ผู้ใหญ่มีปัญหาเปล่า
จะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตาม
คุณพระช่วย